กราบนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กราบคารวะพ่อครูสมณโพธิรักษ์ด้วยความเคารพอย่างสูง กับขอโอกาสท่านเตครับ เจริญธรรมญาติโยมผู้ใฝ่ธรรมทุกๆคนแสงไฟ ส่องทางแสงธรรมส่องใจ สว่างนอกด้วยแสงไฟ สว่างในด้วยแสงธรรม เอาแสงธรรมฉายส่องมองชีวิตความถูกผิดชั่วดีเป็นไฉนเอาแสงธรรมส่องสว่างกลางดวงใจ เป็นเช่นไรจงมองดูให้รู้จริง ขณะนี้ก็มีแสงไฟส่อง หน้าอาตมา เพราะว่ามันมืด เช่นเดียวกันเวลาเรา เดินตามถนนหนทาง ถ้ามันมืดเราก็ต้องมีแสงไฟ ส่องให้ทางสว่าง เราจะได้เดินทางสะดวก เจอสัตว์มีพิษงู ตะขาบ เนี่ยเราก็จะได้ไม่ไปเหยียบมัน เช่นเดียวกัน แสงธรรมส่องใจ ถ้าชีวิตของเราไม่มีธรรมะ ส่องชีวิตจิตวิญญาณของเราเนี่ยให้สว่างเรามีปัญญารู้อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ รู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษ อันนี้คือแสงธรรมแสงปัญญา อันถ้าเราเกิดมามีดวงตาที่มองเห็นสรรพสิ่งได้หมดเลยนะ แต่เราเนี่ยไม่มีดวงใจ ดวงใจคือธรรมะคือปัญญา ที่เห็น บาปบุญคุณโทษ กุศลอกุศลมีสายตาก็ไปมองอะไรก็ไม่รู้มีตาก็ไปมองสิ่งที่ไม่ดี มีปากก็ไปพูดถึงสิ่งที่ไม่ดี มีลิ้นมีปากก็ไปกินแต่ของอร่อย กินสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัยให้กับให้กับตัวเอง มีเท้าก็เดินไปไหนโยม เดินไปสถานที่เป็นอบายมุข มีหูก็ไม่รู้จักฟังธรรมะ เนี่ยคือพวกนี้ไม่มีแสงธรรมอันพวกเราก่อนกินข้าวเนี่ย เราก็ให้อาหารทางใจ อาหารทางใจที่เราจะต้องบำรุง เหมือนร่างกายของเราเนี่ยเราก็ต้องบำรุง บำรุงด้วยข้าวสุกขนมสดพืชผักผลไม้ พวกเราเป็นนักมังสวิรัติไม่ได้บำรุงร่างกายด้วย อาหารเนื้อสัตว์ไข่เราก็ไม่เอาส่วนนมก็อนุโลมให้ใครจะกินนมก็อนุโลมให้แต่ไข่นี่ไม่ได้เนาะ ถ้าเราอยู่ในวัด ยกเว้นแต่ว่าคนที่เขาป่วย เขาไปปรึกษาหมอแล้วหมอแนะนำให้เขากินไข่อันนี้ก็แล้วแต่เขานะแต่ถ้าโดยปกติแล้วก็คือไม่ให้กินไข่ ฉะนั้นสังขารร่างกายของเราเนี่ยมันก็ต้องมีสิ่งที่บำรุง อาตมาว่าเพียงแค่ข้าวสุก ผลไม้ขนมนมเนยนี่นะเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว สำหรับร่างกายของเรามันไม่ต้องไปมีสิ่งอื่นบำรุงมันมากหรอกโดยเฉพาะเนื้อสัตว์ไม่จำเป็นเลย เลือดสัตว์ก็ไม่จำเป็นเลย เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เนี่ยสำหรับร่างกายนะ นอกนั้นเราก็ไปบริหารจัดการอย่างอื่น ด้วยสูตรแปดอนี่แหละ โดยเฉพาะอออกกำลังกายสำคัญมาก อันร่างกายของเราจะแข็งแรงได้เนี่ย ไม่ใช่กินแค่อาหารอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ เราก็ต้องมีการออกกำลังกาย อากาศก็ต้องดี อารมณ์ก็ต้องดีด้วย แต่ถ้าอารมณ์บูดอารมณ์เสียอารมณ์เน่าเช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยนะ เนี่ยสุขภาพไม่มีดีหรอก อารมณ์เสียกายเสียนี่แหละจิตวิญญาณมันเสีย อันการที่เราเนี่ยอารมณ์ไม่เสียจิตวิญญาณไม่เสียก็เพราะว่า เรามีโอกาสได้ฟังธรรมเป็นประจำสม่ำเสมอเอาแสงธรรมฉายส่องมองชีวิตความถูกผิดชั่วดีเป็นไฉนเอาแสงธรรมส่องสว่างกลางดวงใจ เป็นเช่นไรจงมองดูให้รู้จริงธรรมะเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเจริญธรรมะนี่จะทำให้เราบรรลุธรรมเนี่ยเหมือนโยมกินอาหารดีๆนี่นะร่างกายของเราก็จะแข็งแรง เอาร่างกายแข็งแรงไปทำอะไรล่ะ ก็มาทำบุญมาสร้างบารมีนี่แหละ เหมือนโยมอยู่วัดอยู่บวรนี่นะ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเนี่ยมันมีแต่สิ่งดีๆให้เราทำ มีแต่ประโยชน์ประโยชน์ตนเราได้ลดละกิเลสประโยชน์ท่าน เราก็ได้ช่วยเหลือกิจน้อยใหญ่ของหมู่กลุ่มกิจการงานในสีมาโศกก็มีกิจการงานน้อยใหญ่นะโดยเฉพาะแม่ครัวโอ้โหจะทำอาหารก็ต้องเตรียมตั้งแต่เมื่อวาน ต้องอาศัยคนช่วยปอกเห็ดเด็ดผักกระทงกระเทียมอะไรพวกนี้นะ คนปลูกผักก็เช่นกัน ก็ต้องมีคนช่วย ช่วยทำแปลงเตรียมดินอะไรพวกเนี้ย จะปลูกพืชต้องเตรียมดินจะกินต้องเตรียมอาหารจะพัฒนาการต้องพัฒนาที่ใจจะพัฒนาใครก็ต้องพัฒนาที่ตัวเราเสียก่อนไม่ใช่อยู่ๆปุ๊บทำเลยก็ไม่ใช่นะ ก็ต้องมีการเตรียมการเนี่ยอย่างเมื่อวานหมูเนาะพวกเราก็คงรู้จักหมู หมูเขาก็มาได้สักไม่ถึงอาทิตย์มั้งเมื่อวานเขาก็บอกว่าท่านครับผมต้องกลับบ้านแล้ว เพราะว่าแม่เป็นห่วง แม่อยากให้กลับบ้านจริงๆเขาอยากอยู่นะเขาอยู่แล้วเขาก็มีความสุขเขาก็ช่วยงานได้เยอะขยัน แต่ แม่เป็นห่วง ไม่อยากจะให้อยู่อยากให้ไปอยู่ที่บ้านแต่ละผู้แต่ละคนก็ มีพันธะมีภาระมีหน้าที่ ถ้าพูดถึงวัย ตอนนั้นอาตมาอายุยี่สิบสี่ปีหมูเขาอายุยี่สิบห้า แต่อุดมการณ์หรือเป้าหมายมันต่างกันเนาะ เป้าหมายอาตมาเนี่ยมาอยู่วัดเพื่อที่จะบวช แต่หมูเข้ามาก็เพื่อที่จะมาศึกษาเรียนรู้เนี่ยเขาก็มาอยู่ได้สัก ห้าหกวันมั้งคนเราเจอกันเพื่อจากพบกันเพื่อพราก เนี่ยในสีมาโศกเนี่ยโยมดูคนน่ะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปบางคนเขาก็มาอยู่กับเราได้อาทิตย์หนึ่งเขาก็ไปแล้ว แล้วก็ไปไม่กลับด้วย บางคนก็อยู่เป็นเดือนบางคนก็อยู่เป็นปี แล้วเขาก็จากไป ไม่จากเป็นเขาก็จากตาย แต่สำหรับบางคนเขาอยู่กับเรานานไหม ยี่สิบปีสี่สิบปีอย่างเนี้ยเขาก็จากเราไปแล้ว เขาได้ทำบุญได้สร้างบารมี เนี่ยช่วยเหลือกิจการงานน้อยใหญ่ของบวรสีมาโศกเนี่ยนาน แต่ที่สุดแล้วเขาก็ต้องจากไป นั้นถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตแบบนี้ เราก็จะไม่ไปยึดติดกับผู้ใดกับสิ่งใดถ้ายายดวงจันทร์เป็นไงเป็นคนบ้านน้องบุญมากบ้านเดียวกันนะยายดวงจันทร์เนี่ยพออยู่แล้วก็ติดยึดเป็นไงโอ้ลูกคนนี้หลานคนนี้เนี่ยขยันเหลือเกิน ยินดีพอใจชอบมากไม่อยากให้เขาจากไปเลยอยากให้เขาอยู่วัด เนี่ยยายก็ต้องทุกข์แหละเพราะเราอยากให้เขาอยู่แต่เขาไม่อยู่ก็เหมือนโยมอ่ะโยมชอบใคร โอ้คนนี้อยู่ด้วยกันทำงานดีมากเลยนะเป็นคนรู้ใจ แต่พอวันหนึ่งเขาก็ต้องจากเราไป ทั้งจากเป็นและจากตายเราก็ทุกข์ ทุกข์เพราะไปติดยึดกับเขาไปคิดว่าเขาจะต้องอยู่กับเราตลอดใช่ไหมก็ไม่ใช่ฉะนั้นโยมดูเถอะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปและที่สุดแล้วเราที่นั่งอยู่ณที่ตรงนี้ก็ต้องจากไปเช่นกันไม่วันใดก็วันหนึ่งเนี่ยเหมือนเมื่อวานญาติโยมไปที่ปฐมโศก ไปต้อนรับไปให้กำลังใจพลโทบุญศีลเราก็ชื่นชมประทับใจ เราก็ได้ทำบุญได้สร้างบารมีด้วยอนุโมทนาบุญที่เขาเป็นคนเสียสละทำดีให้กับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อ้าวทีนี้เรามาถามตัวเรา เราได้ทำดีอะไรบ้าง หรือเรามัวแต่ไปชื่นชมเขาแล้วตัวเราล่ะทำดีอะไรบ้างต้นไม้ให้ความร่มรื่นแก่ทุกชีวิตนกตัวนิดให้เสียงเพลงแก่โลกล่าดอกไม้น้อยให้ความชื่นบานงามตาแม้ต้นหญ้าก็ยังให้ออกซิเจน แล้วคนเราเกิดมาในชาตินี้ทำความดีอะไรให้โลกเห็นกินกามเกียรติเท่านั้นหรือที่ทำเป็น ไม่ดีเด่นกว่าบรรดาต้นหญ้าเลย เนี่ยเราเห็นพลโทบุญศีลเขาเป็นผู้กล้าเป็นผู้สู้ ต่อความอยุติธรรมเนี่ยแล้วตัวเราล่ะเรากล้าอะไรบ้าง เรากล้าที่จะทำความดีอะไรบ้าง เราทำประโยชน์อะไรบ้าง หรือชีวิตเราเกิดมาเนี่ยมันมีแต่ทุกข์มันมีแต่โทษมันมีแต่ภัย ให้แต่ตนเองให้แก่ผู้อื่นงั้นเรามาตรวจสำรวจดูตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าจงเตือนตนด้วยตนจงพิจารณาตนด้วยตน ถ้าเราเนี่ยเป็นผู้คุ้มครองตนได้เป็นผู้มีสติ จะมีความสุขในที่ทุกสถานเราเตือนตนเองได้ไหมโยมเตือนตนเองได้ไม่ต้องรอให้ใครเตือนก็ได้เราพิจารณาตนเองได้ไหมไม่ต้องรอให้ใครมาพิจารณาเราก็ได้และเราเนี่ยสามารถที่จะคุ้มครองตนเองได้ไม่ต้องให้ใครมาคุ้มครองเราอะ แล้วเราเป็นผู้มีสติ สติที่รู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้รู้แน่รู้ชัดรู้ตัดรู้ปลดรู้ปล่อยรู้วางได้ ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยเราอยู่ในสถานที่ตรงไหน เราก็เป็นผู้มีความสุข เราสามารถเตือนตนเองได้ และเราเนี่ยยังมีความชั่วอยู่นะ เรายังมีความไม่ดีอยู่นะ เนี่ยได้เห็นความชั่วในตัวฉันเนี่ย แต่ปกติแล้วคนทั่วไปเป็นยังไง ไม่ค่อยเห็นความชั่วในตัวฉันหรอกจะเห็นแต่ความชั่วในตัวผู้อื่น เห็นแต่ความเลวผู้อื่นแต่ไม่เห็นความเลวตัวเอง เห็นแต่ความผิดพลาดบกพร่องของผู้อื่นแต่ไม่เห็นความผิดพลาดบกพร่องของตัวเอง นี่คือนิสัยของคนพาล ฉะนั้นคนเช่นนี้เขาก็จะไม่เตือนตนเองเขาจะเตือนแต่ผู้อื่นเนี่ยโยมดูตัวเราเนี่ยไม่ต้องไปดูใครนะ เราสามารถเตือนตนได้ไหมพิจารณาตนเองมันมีอะไรที่ดีกว่านี้ที่ต้องทำไหมพิจารณาตัวเราดูมันมีสิ่งที่ดีกว่านี้นะ มันมีสิ่งที่เจริญมีสิ่งที่ก้าวหน้ามีสิ่งที่จะพัฒนามากกว่านี้นะโอ้แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่เจริญยังไม่ก้าวหน้ายังไม่พัฒนาเท่าที่ควร แล้วเราจะทำยังไงอ่ะให้ตัวเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าพัฒนาให้มากยิ่งกว่านี้ เนี่ยเราก็พิจารณาตัวเอง พิจารณาว่าเอ๊ะเราควรจะอะไรอย่างไรควรจะตัดสินตัวเองอ่ะไม่ต้องรอให้ใครมาพิจารณาตัดสินเราก็ได้เอ๊ะเราดีหรือไม่ดีเราเจริญหรือไม่เจริญเราต้องพิจารณาตัดสินตัวเองอ่ะ แล้วเราก็จะเป็นผู้คุ้มครองตน เนี่ยเหมือนโยมอยู่ที่นี่เนี่ย เราจะเป็นผู้คุ้มครองตนเองอ่ะศีลนี่แหละจะเป็นผู้คุ้มครองเราอ่ะ เราถือศีลห้า ศีลห้านี่แหละจะเป็นเกราะป้องกันภัยเราได้ดีสุดกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เป็นสุจริตนี่แหละจะคุ้มครองเรา ธรรมะนี่แหละจะคุ้มครองรักษาเรา ไม่ใช่สิ่งอื่นนะ ธัมโมหเวรกติธรรมจารี เนี่ยธรรมนี่แหละ จะคุ้มครองเรา ไม่ได้มีสิ่งอื่นที่จะมาคุ้มครองมารักษาเรานะ ธรรมจารีสุขังเศรษฐิเนี่ยผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ฉะนั้นที่พระเจ้าท่านตรัสว่าจงเตือนตนด้วยตนจงพิจารณาตนด้วยตนเนี่ย ถ้าภิกษุเนี่ยคุ้มครองตนเองได้เป็นผู้มีสติเนี่ยก็จะมีความสุขในที่ทุกสถานก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะ นั้นความสุขเนี่ยมันเกิดจากที่เราเนี่ย ประพฤติดีปฏิบัติดีมันไม่ได้เกิดจากใครมาทำให้เรามีความสุขนะ สุขทุกข์มันไม่ได้อยู่ที่ใครอะ สุขทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ใจของเรา เนี่ยถ้าโยมมีแต่คิดดีพูดดีทำดีเนี่ยนะจิตวิญญาณที่มันดีเนี่ย มันจะมีความสุข แต่ถ้าลองตรวจดูเป็นไงพิจารณาดูแล้วตรวจตนดูแล้วโอ้โห มีแต่โกรธคนนั้นโมโหคนนี้เพ่งโทษคนนั้น ความสุขมันจะมีมาจากที่ไหนโยมมันไม่ได้มีเลยนะ เนี่ยอย่างพลโทบุญศีลเนี่ย ท่านมีความกล้ากล้าอาถรรพ์เนี่ยไปเจอเด็กก็ มีความสุขกับเด็กเจอคนวัยไหนก็มีความสุขกับคนวัยนั้นแหละ เป็นผู้มีความกล้ากล้าอาถรรพ์เพราะชีวิตมีแต่ให้ชีวิตมีแต่การเสียสละโยมดูตัวเราอะ ถ้าชีวิตของโยมมีแต่ให้มีแต่การเสียสละนะ โยมจะมีความสุขมาก แต่ถ้าชีวิตของเราตื่นมาเนี่ยจะเอาอะไรจากคนนั้นจะเอาอะไรจากคนนี้นะแค่นี้โยมก็ทุกข์แล้ว แต่พอโยมตื่นมาเนี่ยโอ้มันคิดแต่จะให้คนนั้นคิดแต่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติให้กับสังคมเนี่ยเอาแค่โยมอยู่ในสีมาโศกเนี่ยนะ โอ้โยมคิดที่จะทำยังไงให้สีมาอโศกเจริญนะถ้าเป็นแม่ครัวก็เออคิดจะทำยังไงให้ อาหารของชาวสีมาเนี่ย ทั้งสมณะทั้งฆราวาสกินแล้วจะทำให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เราจะตั้งจิตตั้งใจทำอาหารให้เต็มที่ ถ้าสารพิษสารเคมีอย่างไรอ่ะต่อให้มันอร่อยก็ตามแต่ว่า มันจะก่อให้เกิดทุกข์โทษภัยเออเราก็จะไม่เอามาใส่อ่ะ ถ้าเราจะต้องปรุงอาหารด้วยเกลือและทำให้สุขภาพดีแม้จะไม่อร่อยนะ แต่เราก็จะทำอ่ะนี่ แล้วเราก็มีความสุขไง แต่ถ้าโยมทำอาหารอร่อยโอ้ใครมาก็ชมอร่อยอร่อยดีมากเป็นไงอ่ะ แต่โยมเอาอะไรใส่อ่ะ ไปซื้อมา แล้วที่ซื้อมาคืออะไรสารพิษสารเคมีเต็มเลย แล้วได้รับคำชื่นชมเป็นแม่ครัวที่มีฝีมือสุดยอด แล้วมันจะได้เรื่องได้ราวอะไรโยม อ้าวคนปลูกผักก็เช่นกัน โอ้โหมีไหมไปแอบซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่เนาะลูกจะได้ใหญ่จะได้โตเขาจะได้ชื่นชมว่าเราเป็นคนมีฝีมือ แต่นี่เราก็ไม่เราทำ ใส่อย่างมากปุ๋ยงอกงาม ถ้าจะฉีดนู่นก็อ่ะไม่ใช่สารพิษสารเคมีเราได้แค่ไหนก็เอาเท่านั้นนี่แหละ เนี่ยชีวิตเราก็มีแต่ให้มีแต่การเสียสละ ยิ่งมีมากเราก็ให้มากมีน้อยเราก็ให้น้อยแต่ถ้าเราไม่มีเลยไม่มีวัตถุไม่มีข้าวของอะไรเลย เรามีแรงกายเราก็ให้แรงกายเรา จนถึงขั้นไม่มีแรงกายแล้วแรงใจมีไหม แรงใจมีเราก็ให้แรงใจ เนี่ยการให้ในสิ่งที่มีค่าก็คือการให้สติปัญญานี่แหละ การให้ในสิ่งที่มีค่าก็คือการให้เวลาแก่กันและกันสมณะก็ให้เวลาญาติโยมญาติโยมก็ให้เวลาสมณะเราอยู่ณสถานที่ตรงนี้เราต่างให้เวลาแก่กันและกัน แต่ถ้าเราไม่ให้เวลาแก่กันและกันเป็นไงโยม โอ้ถ้าไม่ถ้าไม่ต้องมีเทศก่อนฉันดีนะ เนี่ยเหมือนที่ผ่านมาว่ามีความสุขมากเลยไม่ต้องมีเทศก่อนฉัน อยู่วัดแล้วพอเก้าโมงปุ๊บกินข้าวเลยสบาย พอมีเทศก่อนฉันแล้วต้องมานั่งเมื่อยอ้าวจิตคิดอย่างนี้เนี่ยโยมตรวจตัวเองดูมันดีไหมล่ะเออโอ้ถ้าวัดไม่มีทำวัดเนี่ยสบายมากเลยนะที่ผ่านมาไม่มีทำวัดเช้าโอ้ฉันสบายมากเลย อยากให้มีอย่างนี้ตลอดปีตลอดชาติที่ผ่านมาเนี่ยไม่ต้องเข็นอาหารมาที่ศาลาเลยโอ้ฉันมีความสุขมากเลย ฉันว่ากินข้าวที่โรงครัวดีกว่านะเอาแล้วถามว่ามาที่นี่มันดียังไงอะ ถ้ากินตรงโน้นมันมันไม่ดียังไงอะนะโยมก็ต้องรู้จักคิดนะ แน่นอนที่ตรงนั้นมันอาจจะสบายนะไม่ต้องเข็นเลยทำเสร็จปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตรงนั้นเลยแต่นี่มันต้องเข็นมามันไม่สะดวกไม่สบายเท่ากับอยู่ตรงนั้นหรอกเหมือนโยมอยู่บ้านถามว่าอยู่บ้านโยมสบายกว่าไหมมันสบายกว่าอยู่แล้ว ห้องน้ำห้องท่าที่หลับที่นอนมันสบายไงแต่ถามว่า สบายแล้วยังไงโยม โยมเจริญไหมพอตรวจดูแล้วมันไม่เจริญเนี่ย แต่เรามาที่นี่มันไม่สะดวกไม่สบายนะ โอ้แต่ว่าเราเจริญนะ เราได้ตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมมันเจริญนะ แต่พอเราอยู่บ้านเป็นไง โอ้จะนอนยังไงจะกินยังไงโอ้ไม่มีใครว่าไม่มีใครกล่าวไม่มีใครเตือนเลย แล้วที่จะให้เตือนตนด้วยตนพิจารณาตนด้วยตนมันไม่มีอยู่แล้ว แต่พอมาที่นี่ต่อให้เราไม่เตือนตนเอาเดี๋ยวมีคนเขาเตือนเราอะต่อให้เราไม่ได้พิจารณาตนเองเอาเดี๋ยวมีคนมาพิจารณาให้เราอะมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเนี่ย ลากให้เราเจริญพาให้เราเจริญไง ไม่งั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่ตรัสหรอกว่ามิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเนี่ยเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการพฤติประพฤติพรหมจรรย์ไง โยมมีบารมีมากแค่ไหนโยมถ้าโยมจะอยู่คนเดียวและโยมจะเจริญในธรรมอะ เนี่ยโยมดูแค่ตัวเรานี่แหละไม่ต้องไปดูใครนะ เอาแค่โยมอยู่บ้านเนี่ยนะโยมคิดที่จะตื่นมาทำวัดเช้าไหมโยมคิดที่จะตื่นมาฟังธรรมไหมเอาแค่ก่อนฉันอย่างเงี้ยถ้าอยู่บ้านโยมเก้าโมงเนี่ยโยมคิดที่จะฟังธรรมก่อนกินข้าวไหมล่ะ เออแต่พอโยมอยู่วัดเนี่ยนะโอ้มันมีกิจวัตรกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมัน ช่วยเราอะมันสบายไหมโยมเนี่ยอาตมาอย่างเงี้ยโอ้พอเก้าโมงก็ไปตักอาหารแต่อาตมาเห็นว่ามันไม่ได้เรื่องได้ราวหรอกถ้าเพียงแค่บวชมาแล้วแค่เก้าโมงกินข้าวเก้าโมงกินข้าว แล้วไม่ได้ทำหน้าที่อะไรของตัวเราเลยเนี่ยนะจะมีชีวิตอยู่ทำไมอ่ะก่อนกินข้าวเราก็ต้องมีการเทศตามกิจวัตรของพวกเราเนาะเราไม่ได้มองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะมันมองเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ มีคนเอาภาระมีคนเอาใจใส่มันดีขนาดไหนแล้วโยมแต่ถ้าเกิดว่าสมณะก็ปล่อยปละละเลยญาติโยมก็ปล่อยปละละเลยเป็นไงโยมโอ้โหแล้วมันไปจะไปยังไงศาสนา เพราะฉะนั้นมันต้องมีการเอาภาระมีการบอกมีการกล่าวมีการแนะนำมีการติงเตือนกัน เนี่ยตรงนี้แหละที่จะทำให้พวกเราเนี่ยพัฒนาเราเป็นไงพอมีคนมากระตุกเราเป็นไงล่ะโอ้มันดีเหลือเกินมีคนมาเตือนเราโอ้มันดีเหลือเกิน แต่นั้นดีที่สุดคือเราสามารถเตือนตนเองได้พิจารณาตนเองได้ แต่โดยจริงๆมันก็ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นนะเหมือนกระจกทำไมเขาต้องมีกระจกส่องโยม เพราะเราเนี่ยจะมองเห็นเราทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ มันเลยต้องมีกระจกไงฉะนั้นคนอื่นเขาก็เหมือนกระจกส่องให้เราอะ ให้ได้เห็นเออเรายังมีข้อผิดพลาดยังมีข้อบกพร่องยังมีข้อที่ไม่ดีเยอะเลยนะมันก็เป็นความเจริญเป็นการพัฒนาของเรานั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหมู่มิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเมื่ออาตมาได้ไปประชุมเนี่ยก็ได้แง่คิดเยอะเลยนะที่ประชุมยังไม่เสร็จหรอกมาตักอาหาร เนี่ยสมณะพอยิ่งเจอกันนานๆเจอกันด้วยเป็นไงโยม ไปอยู่ที่โต๊ะอาหารก็พากันคุยนะ อาจารย์อาตมามาท่านครับเวลาตักอาหารเนี่ยอย่าคุยกัน โอ้โหเงียบกริบเลยโยม แต่พอผู้มาทีหลังเป็นไงไม่ได้ยินก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปอีกแล้วนั่นที่สันติอโศกเนี่ยเขาจะมีป้ายเลยว่าเวลาตักอาหารเนี่ย งดพูดคุยกันของเราเนี่ยอาตมาพูดปากเปียกปากแฉะแล้วแต่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวามีคนมาบอกมีคนมาเตือนเอ๊ะมาดูเอ๊ะเราเป็นอย่างนั้นไหมในขณะตักข้าวเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบคุยหรือเปล่าชวนเพื่อนคุยหรือเปล่า เนี่ยอาตมาไปที่วัดหลวงพ่อนนท์นะที่นั่นเนี่ยเขาเวลาฟังธรรมเขาก็จะเงียบมากเลยนะ เวลาตักข้าวกินข้าวอะไรเขาก็ไม่ได้คุยขโมงชงเชงแบบพวกเราหรอก อ้าวแล้วในพวกเราได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เป็นผู้ที่สังวรสำรวมไงแต่นี่ไม่ได้สังวรสำรวมอะไรเลยเราก็ปล่อยปละละเลยตรงนี้ แขกไปใครมาเขาพบเขาเห็น เขาศรัทธาเราไหมนักปฏิบัติธรรมเป็นอย่างนี้เองหรืออย่างตอนขากลับมาแต่มาก็พาครูชากับครูหลัง ไปเยี่ยมชมวัดพระอาจารย์เนาะเพื่อครูหลังครูชา เนี่ยได้พบได้เห็นจะได้เอามาพัฒนาวัดเรา สิ่งแรกที่ไปเลยก็คือห้องน้ำโอ้ห้องน้ำสะอาดสะอ้านมากเลยนะทุกผู้ทุกคนที่พาไปเนี่ยพูดเสียงเดียวกันว่าห้องน้ำสะอาดมากโดยเฉพาะห้องน้ำพระเนี่ยโยมลองอาตมาไปก็ต้องเข้าห้องน้ำพระเนาะเขาจะแยกว่าเป็นห้องน้ำพระ นะเข้าไปโอ้โหโยมไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยนะ สะอาดสะอ้านจริงๆนะวัดของเขาอะ ของเราก็ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกแค่เพียงแค่พอดูได้ก็ใช้ได้แล้วล่ะเนี่ยอาตมาก็ได้ประโยชน์นะ เนี่ยได้ประโยชน์เวลาไป สถานที่ไหนๆก็ตามเนี่ย คือไปดูเพื่อที่จะได้มาปรับปรุงถ้าถ้าวัดเราก็จะจะได้ปรับปรุงให้มันดียังไงก็เหมือนอาตมาฉายข่าวฉายอะไรให้ญาติโยมสารคดีหรืออะไรนะดูเพื่อให้เกิดอาริยญาณทำการปฏิบัติอัดพลังกุศลฝึกฝนโลกวิทูนะให้โยมได้ศึกษาเรียนรู้หลากหลาย อาจจะมีเหมือนตลกบ้างอาจจะมีเหมือนบันเทิงบ้างอาจจะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้บ้างแต่เจตนาเนี่ยคือให้ดูเนี่ย เพื่อให้เกิดการพัฒนาเหมือนดูเรื่องโคกหนองนาศาสตร์พระราชาก็เช่นกันนะ ให้โยมดูว่าที่สีมาโศกเราจะพัฒนาได้ไหมน้ำเราก็ดีนะดินเราก็ดีนะแดดเราก็ดีนะ อาจจะว่าคนเราก็ดีด้วยแต่มันถามว่ามันขาดตรงไหนอะ กล้วยเนี่ยแทนที่จะไว้รกไปหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปให้มันเหลือแค่ สามต้นได้ไหมสองต้นได้ไหมขาก็เช่นกันนะเออขาเนี่ย มันควรพิจารณาออกนะมันแก่แล้วจะเอาไว้แค่เนี่ยเนี่ยฉายให้ดูหมดเลยนะงั้นก็ให้พวกเราเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้แล้วเราก็จะช่วยกันไงทำยังไงให้ให้มันเกิดการพัฒนา อันไหนที่จะมีจะเอามาเติมเนี่ยเราก็จะหามาเติมกล้วยพันนู้นพันนี้เนี่ยเมื่อวานอาตมาก็พาหมูแต่เช้าเลยให้เขาไปช่วยปลูกไอ้กล้วยขยายพันธุ์ไปกล้วยนาคกล้วยเทพนมเนี่ยนะขยายไปอีกคือจะทำให้มันมีมากกว่านี้นั่นเองอ่ะ เพื่อว่าพวกเราเนี่ยจะได้มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ทำให้มากต่อไปถ้ามันจะต้องเหลือถ้าจะต้องไปขายก็ขายให้มันถูก ถ้าจะต้องแจกก็แจกได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดดูเวลา เก้าโมงสามสิบเอ็ดนาทีเลยไปหนึ่งนาทีพยายามที่จะเป็นคน ตรงต่อเวลาเพราะการไม่ตรงต่อเวลาเนี่ยมันเป็นการเบียดเบียนคนอื่น อาตมาก็ไม่อยากจะเบียดเบียนใครนะ เพราะว่าบางคนเขายึดไง เกินหนึ่งนาทีก็ไม่ได้เกินหนึ่งวินาทีก็ไม่ได้ พอเกินปุ๊บเขาก็ยึดเอ๊ะท่านเนี่ยเกินแล้วนะ เกินแล้วนะเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเบียดเบียนเขาแล้ว ฉะนั้นชีวิตอาตมาโดยจริงๆเนี่ยไม่อยากเบียดเบียนใครเพราะแม้ตัวเราเองก็ไม่อยากให้ใครต้องมาเบียดเบียนเรา อ่ะก็ขออนุโมทนาพวกเราที่ ฟังธรรมก่อนฉันวันนี้ทุกผู้ทุกคนเจริญธรรม